เปิดเผยพลังใหม่ของบอนนี่ เด็กสาวผู้เชื่อมั่นในเทพนิกะ จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกัน เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับกระผม C Anime Battle เนี่ยก็จะพาทุกคนนะครับมารับชมขุมพลังที่ถูกเปิดเผยใหม่ของจิวเวลรี่บอนนี่ผู้ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญบางอย่างของเรื่อง One Piece ก็เป็นได้เอาล่ะเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยก่อนจะไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเริ่มต้นมาที่พลังของบอนนี่กันเลยดีกว่า หลายๆคนคงรู้ดีอยู่แล้วว่าจิวเวลรี่บอนนี่เนี่ยเป็นผู้ที่มีพลังจากผลปีศาจผลโทชิโทชิซึ่งจะมีพลังในรูปแบบการควบคุมอายุไขของตนเองและผู้อื่นได้ อันนี้เนี่ยเป็น basic basic ที่พวกเรารู้ข้อมูลดีอยู่แล้วว่าผลของเธอเนี่ยทำได้ประมาณนี้ แต่ณปัจจุบันนะครับที่มีการเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยณตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง เนี่ยซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นการต่อสู้ระหว่างตัวบอนนี่กับตัวของอัลฟาก่อนหลบหนีได้สำเร็จนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าอัลฟาเนี่ยเป็นหนึ่งในคนของรัฐบาลโลกซึ่งเขาเนี่ยสังกัดอยู่ในหน่วย ซี พี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับระดับความแข็งแกร่งของอัลฟาเนี่ยย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะครับแต่ทว่าในเหตุเหตุการณ์หนึ่งนะครับมันทำให้บอนนี่เนี่ยต้องปะทะกันกับอัลฟาในระหว่างที่เธอกำลังจะหลบหนีได้นั่นเองนะครับและในระหว่างที่เธอเนี่ยจะต่อสู้กับอัลฟาบอนนี่นะครับก็ได้ใช้ท่าท่าหนึ่งโดยท่านี้เนี่ยมีชื่อท่าว่าอนาคตอันบิดเบี้ยวนะครับหรือการบิดเบี้ยวอนาคตอะไรประมาณนี้ซึ่งการที่บอนนี่เนี่ยใช้ท่านี้นะครับทำให้เขาเนี่ยจินตนาการถึงการต่อสู้ของนิกะว่านิกะเนี่ยเป็นบุคคลอย่างไรนะครับตามที่พ่อของเขาคุมะเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่านิกะเนี่ยเป็นเทพที่มีความยืดหยุ่นในร่างกายสูงหรือว่าเป็นเทพที่มีลักษณะร่างกายเนี่ยเป็นยางนะครับซึ่งจะใช้ในการต่อสู้นั่นเองซึ่งก็แน่นอนท่านี้นะครับทำให้จิวเวลรี่บอนนี่เนี่ยจินตนาการโดยตรงเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเทพนิกะนะฮะก็เลยใช้ความสามารถในการขยายหมัดเนี่ยต่อยตัวอัลฟานะครับซักกระเด็นไปเลยซึ่งจริงๆแล้วนะครับคำว่าจินตนาการตรงนี้เนี่ยมันสามารถแตกแขนงได้หลายรูปแบบและคำว่าไอ้บิดเบี้ยวอนาคตหรือว่าบิดเบือนอนาคตเนี่ยก็แสดงว่ามันไม่เป็นความจริงหรือมันเป็นข้อเท็จอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งก็แสดงว่าจิวเวลรี่บอนนี่เนี่ยสามารถนึกถึงสถานการณ์หรือว่าจินตนาการเนี่ยที่มันไม่เป็นความจริงนะครับซึ่งอนาคตอันบิดเบี้ยวท่านี้ของบอนนี่เนี่ยมันแปลว่าเธอจินตนาการสิ่งที่ไม่ใช่เธอนะครับซึ่งเธอเนี่ยไม่ได้เป็นนิกะแต่ว่าเธอจินตนาการให้เธอเนี่ยเป็นนิกะนะครับจึงสามารถทำได้ซึ่งก็แสดงว่าพลังใหม่ของเธอเนี่ยก็เปรียบเสมือนการจินตนาการด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เนี่ยพูดตรงๆเลยนะครับว่าเป็นการจินตนาการแน่นอนโดยภายในเรื่องเนี่ยได้ระบุมาแล้วว่าจินตนาการโดยการบิดเบี้ยวอนาคตนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นพลังใหม่ที่เข้ามาซึ่งไม่มีเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับผลโทชิโทชิเลยซึ่งก็คือการลดและเพิ่มอายุไขนะฮะและถ้านี่เนี่ยเป็นพลังใหม่ที่เข้ามาจริงๆก็แสดงว่าจิวเวลรี่บอนนี่เนี่ยในอนาคตอันบิดเบี้ยวของเธอหรือว่าถ้าเธอเนี่ยใช้ท่านี้เธอก็สามารถแตกแขนงพลังเนี่ยได้หลายรูปแบบสมมติว่าถ้าหากเธอเนี่ยรู้จักกับหนวดขาวเธอก็อาจจะใช้ผลสั่นไหวของหนวดขาวได้หรือใช้ท่าอนาคตอันบิดเบี้ยวและก็ทุบสร้างคลื่นสั่นสะเทือนแบบหนวดขาวได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการจินตนาการ ให้เกิดเป็นข้อเท็จนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นข้อเท็จก็เพราะว่าความจริงเนี่ยคนที่ถือพลังของผลกุลากุลานี่ก็คือหนวดดำนะฮะซึ่งเธอไม่ได้ถือพลังนี้แต่ถ้าเธอจินตนาการนะครับพร้อมกับการบิดเบือนหรือว่าบิดเบี้ยวอนาคตเนี่ยเธอก็สามารถจินตนาการให้ตัวของเธอเนี่ยสามารถใช้พลังนี้ได้เช่นกันกับนิกะนะฮะซึ่งบนโลกโซเชียลเนี่ยก็ยังมีการเข้าใจผิดๆกันอยู่ว่าเอ้ยจิวเวลรี่บอนนี่เนี่ยอาจจะใช้พลังในโลกคู่ขนานเพราะว่าเป็นการบิดเบือนอนาคตอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆนั้นมันไม่ได้มีการกล่าวถึงอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเงื่อนไขในโลก ONE PIECE เนี่ยหนึ่งพลังจะมีแค่หนึ่งคนใช้เท่านั้นนะครับถ้าหากมากกว่านั้นเนี่ยมันคือการบิดเบือนข้อผิดพลาดนั่นเองซึ่งจิวเวลรี่บอนนี่เนี่ยก็เลยบิดเบือนข้อผิดพลาดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเทพนิกะนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะว่าหนึ่งคนกับหนึ่งพลังเท่านั้นนะครับแต่บอนนี่เนี่ยจินตนาการและก็บิดเบือนนะครับให้ตัวเองเนี่ยได้รับพลังนั้นมาเพียงเท่านั้นแต่ถึงผมจะบอกว่าเพียงเท่านั้นหรือว่าเพียงเท่านี้เนี่ยมันก็เป็นพลังที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับซึ่งการจินตนาการพร้อมกับการบิดเบี้ยวอนาคตของเธอได้เนี่ยมันทำให้ตัวของเธอนั้นสามารถใช้พลังได้ทุกรูปแบบเลยถ้าหากเธอเนี่ยรู้จักนะครับอย่างสมมติว่าเธอเนี่ยอยากเป็นไฟเธออยากเป็นสายฟ้าหรือเธออยากเป็นทรายอะไรประมาณนี้นะครับขอแค่เธอรู้จักพลังพวกนี้เธอก็สามารถบิดเบี้ยวมันได้แล้วก็จินตนาการถึงพลังนั้นและนำมาใช้ได้นั่นเองนะฮะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความสามารถใหม่ของจิวเวลรี่บอนนี่นะครับอาจจะเพิ่มมาไม่มากนะครับแต่ก็ถือว่ายกระดับความแข็งแกร่งของน้องได้อยู่นะฮะเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนี่ยคิดยังไงเกี่ยวกับพลังของบอนนี่ล่ะครับก็ลองเม้นต์มาได้นะแล้วก็ต้องขอย้ำอีกทีนะครับว่าพยายามฟังและจับใจความไม่ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยจะงงเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับขนาดผมเป็นคนพูดเนี่ยยังต้องเรียบเรียงคำพูดให้ดีเลยนะครับไม่งั้นงงนะเอาละก่อนจะจากกันไปนะครับวันนี้เนี่ยยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Anime Battle ด้วยนะครับส่วนถ้าหากใครนะครับจะขอตัวละคร วี เอส ในเรื่องถัดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กับผม ซี Anime Battle เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย